ต้นธรรมรักษา คือการรักษาในสิ่งที่ดีงาม แคล้วคลาดจากภัยอันตราย มีแต่ความสงบสุข ต้นธรรมรักษา เป็นไม้ตัดดอกชนิดหนึ่ง ที่ได้รับการส่งเสริมให้ปลูกเป็นไม้ตัดดอก เพื่อตอบสนองความต้องการของตลาด เป็นไม้ดอกที่มีสีสันสวยงาม ปักแจกันได้ยาวนาน คงทน การปลูกต้นธรรมรักษา ยังเตือนสติให้ระลึกอยู่เสมอว่า จงประพฤติตนให้อยู่ในศีลในธรรม แล้วธรรมย่อมรักษาผู้ประพฤติธรรม ต้นธรรมรักษา เป็นไม้ตัดดอก ที่สวยงาม ลักษณะทั่วไปของต้นธรรมรักษา มีลำต้นสูงถึงสองเมตร มีลำต้นใต้ดินเรียกว่าเหง้า และมีลำต้นเหนือดิน คือลำต้นเทียม ส่วนของต้นและใบ เมื่อเจริญเต็มที่มักมีช่อดอก แทงออกตรงที่ลำต้นเทียม ดังภาพนะคะ ช่อดอกออกตรงที่ส่วนกลางของต้นเทียมเลยค่ะ ดอกดก โตง่าย เลี้ยงง่าย ออกดอกตลอดปีนะคะ ขยายพันธุ์โดยการแยกหน่อนะคะ ขุด ขุดหน่อเอาไปปลูกได้ง่ายเลยค่ะ อ้าว ลูกก้าวหน้ามาดูแลสวนแล้ว ผู้พิทักษ์สวนของพี่หญิงมาแล้วค่ะ ลูกก้าวหน้ามาดูแลสวนให้เป็นประจำทุกวันทุกเช้า ตรวจความเรียบร้อยของบ้าน สวัสดีจ้าก้าวหน้า ลูกก้าวหน้า ต้นธรรมรักษามีหลายสายพันธุ์ แต่ละพันธุ์มีสีเหลือง สีแดง หรือชมพู ดอกจะกลายเป็นเมล็ดเมื่อแก่ ดอกสามารถนำไปบูชาพระได้ ต้นธรรมรักษามีพันธุ์แบ่งง่ายๆได้สองแบบนะคะ แบบนี้เป็นแบบช่อตั้งนะคะ ตั้งขึ้น และมีแบบอีกแบบหนึ่งคือแบบดอกห้อย ที่บ้านเป็นแบบดอกตั้งสีเหลืองนะคะ ออกดอกตลอดปี และเอาตัดดอกไปบูชาพระได้ ต้นธรรมรักษาปลูกง่าย นี่ค่ะ แบบช่อตั้ง upright ตั้งตรงดอกสวยคงทนอยู่นาน นำไปตัดบูชาพระ ปักแจกัน ตกแต่งบ้านให้สวยงาม ร่มรื่น นี่ค่ะ ดอกที่บ้านดกมากเลยค่ะ สีเหลืองสด นี่คือแบบช่อตั้งนะคะ ปลูกเอาไว้ เพื่อเตือนสติเราว่า ธรรมย่อมรักษาผู้ประพฤติธรรม ต้นธรรมรักษาปลูกเอาไว้ที่หน้าบ้าน เพื่อความเป็นสิริมงคลแห่งบ้าน คุ้มครองป้องกันบ้าน และผู้อยู่อาศัย ช่วยกรุณากด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปในต่อไปนะคะ ต้นธรรมรักษาเป็นไม้ดอกไม้ประดับสวยงาม เพื่อเป็นสิริมงคล เพราะชื่อธรรมรักษา คือการรักษาในสิ่งที่ดีงาม จึงหมายถึงการช่วยคุ้มครองรักษาให้แคล้วคลาดจากภัยอันตรายทั้งปวง